คลิปนี้สิกินเห็ดดังหมูดิบให้เบิ่งเด้อพี่น้อง บ่เบียกินได้พี่น้อง สิกินน้ำในดอกมันพี่น้อง น้ำใสดีที่พี่น้อง คือน้ำฝนนี่พี่น้อง มากินนำกันเนาะ อุ้ยน้ำลายหลาย รสชาติอันจืดๆพี่น้อง จืดๆ คือน้ำฝนเลย